เป็นไงบ้างครับ
ใช่มาจากอีสานด้วย
เออ
Brand Ambassador
เออ
ครับผม
แอล จี ครับเป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นเป็นเรียกว่าแบรนด์ที่ทำงานมาด้วยกันยาวนานมาก แล้วก็เป็นแบบเอ่อเป็นพี่ๆ แอล จี แบบทุกคนน่ารักมากๆ แล้วก็วันนี้เราได้มา represent ในเรื่องของอ่า Puricare ซึ่งเป็นเครื่องฟอกอากาศที่เหมาะกับตอนนี้โคตรๆเลย
จำเป็นเป็นสิ่งที่จำเป็นครับ
เออ เป็นเหมาะกับตอนนี้มากๆ เพราะว่าอย่างที่บอกคือแบบสัญญาณเตือนมาแบบบ่อยมากว่าเออแบบ PM สองจุดห้า มันแรงขึ้นทุกทีทุกทีอะไรเงี้ยบางวันนี่คือแบบต้อง work from home อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหนาจนแบบเห็นในอากาศได้เลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะครับผมยิ่งยิ่งผมเนี่ยเป็นนักร้องต้องใช้ปอดบ่อยๆ ก็คือต้องแบบมีเลยอ่ะเออ
แต่แอล จี เขาแคร์ทุกคน
ใช่ใครไม่แคร์ แอล จีแคร์
เออ อ่าเห็นไหมล่ะเห็นว่ามีสำหรับน้องแมวด้วยน้องแบบ
ครับผม
ก็คุณแมวคุณหมาได้ด้วยสำหรับรุ่นนี้
ใช่ก็จะมีตัวที่เป็นแบบว่าเอ่อ Aerocat ซึ่งมันจะเป็นแบบว่านี่
นี่เลยทั้งหลัง
อ่า
ใช่ใช่ก็คือจะเป็น tower แมวด้วย ซึ่งน้องแมวจะชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ที่มันปีนป่ายอย่างเงี้ย แล้วก็ไปนอนอะไรเงี้ย ซึ่งตัวเนี้ยก็คือจะปรับให้อุ่นได้ด้วย ให้น้องแมวนอนแบบอุ่นๆได้ด้วย ก็คือกำจัดเรื่องขนเรื่อง PM สองจุดห้า ให้เราด้วย แล้วก็น้องแมวด้วยในวางไว้ในในห้องน้องแมวได้ด้วยใช่
เรียกว่าเทคโนโลยีของ แอล จี นี่คือล้ำมาก
ใช่ แล้วก็ปลอดภัยน้องแมวด้วยมันจะไม่มีมุมที่จะเข้าไปได้อะ
อ่า
อืม
แต่ดี
ครับ
ตอบโจทย์จริงใช่ไหมเพราะว่าเราก็เป็นทาสคุณสัตว์เหมือนกัน
ใช่ ก็คือตอบโจทย์มาก ๆ เลยอะผมอะคุณสัตว์
แมว
คุณแมว
เออ
อ๋อ ครับ
ถ้าสมมติว่ามีเครื่องนี้มันจะดี
อย่าทะเลาะกัน <laughs>
ถ้ามีเครื่องนี้ในบ้านมันจะ
อ๋อมันผมว่าคือหนึ่งคือมันจะเป็นแบบที่ที่น้องแบบว่าได้มาพักผ่อนจริง ๆ แล้วก็แบบเอ่อที่ที่สองคือกำจัดเรื่องขนด้วย ที่มันจะลอยอยู่ตามอากาศอะไรเงี้ยเขาก็จะดูดเข้าไปด้วย ซึ่งนั่นสำคัญมากสำหรับใครที่เลี้ยงแมวจะรู้เลยว่าแบบห้องนั่งเล่นโซฟาอะไรก็แล้วแต่เต็มไปด้วยแบบขนอะไรเงี้ยเออใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะมาก แล้วก็สามคือเรื่องฝุ่น PM เราอยู่ในสถานที่ปิด เพราะฉะนั้นเราต้องมีเหมือนเอ่อเครื่องฟอกอากาศที่ค่อนข้างดีนิดนึงที่มันจะแบบ
อ่าฮะ
ช่วยจัดการเรื่องนี้ไปให้ได้ใช่
แต่ดีไซน์ก็ทันสมัย
ใช่
มากๆเหมือนกันนะเป็นของตกแต่งบ้านไปในตัวด้วย
ใช่ เออใช่ดูดูดูสวยด้วยนะ เออคือตั้งไว้แล้วดูแบบเฮ้ยเออก็ดูนะหมายถึงพี่จะไปนอนเอาแมวไปนอนใช่
อยากให้เจฟฝากนิดนึง
ครับ
ฝากหน่อยครับ
ครับผมก็ฝาก แอล จี Pure Care ด้วยคือเหมาะกับมันมีหลายหลายไลฟ์สไตล์มากๆ คือเลือกเอาเลยแบบว่าแบบทุกคนแบบใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์แบบไหนก็คือเหมาะกับอันไหนก็คือได้เลย แต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของสุขภาพมากกว่าเรื่องของปอดมากกว่าที่เราต้องแบบใส่ใจทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าแบบหลายๆคนต้องออกไปทำงานไงมันบางคนไม่มีทางเลือกก็คือต้องออกไป เพราะฉะนั้นก็เอ่อดูแลตัวเองดีๆในสถานที่ของเรา แบบเลือก choice ดีๆในการที่แบบเออเรามีเครื่องฟอกฟอกอากาศหรือว่าแบบอุปกรณ์ที่เสริมเรื่องสุขภาพเรื่องปอดต่างๆอะไรเงี้ย
ตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะฝุ่นเยอะเราเป็นไงบ้างคะผลกระทบ
ใช่ คือคันตามากผมอะแบบคันตาจนแบบต้องเอาที่ล้างตามาแบบอะไรอย่างงี้เลย แล้วก็ต้องซื้อที่หยอดตาเพราะว่าผมเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วแล้วยิ่งมาเจอฝุ่นหนักๆเงี้ยไม่ไหวอืม
อ่าฮะแต่เราเองก็ยังไม่มีง แบบว่าเพลงแบบ outdoor จริงจัง
งาน outdoor ที่จะต้องเจอฝุ่นเยอะๆ
ยังไม่ค่อยเจอใช่แต่ว่าก็จะมีถ่ายรายการบ้าง
อืม
ที่แบบโอ้โหแบบกลางกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบอย่างนั้นด้วย
อ่าฮะ
ที่ช่วงนี้แบบต้องไปแบบทำหลายๆอย่างอะไรเพราะฉะนั้นก็ต้องต้องแบบใส่ใจตรงพอกลับมาบ้านก็ต้องแบบ
เรา safety ตัวเองยังไงเจฟเวลาต้องเจอสภาวะแบบนี้เราเป็นนักร้องด้วยกล่องเสียงก็สำคัญเลย
อืมผมว่าหนึ่งคือบางบางอย่างอาจจะ save ไม่ได้ในจังหวะนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอกลับมาบ้านก็เอาน้ำเกลือล้างจมูกหรืออะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ในสถานที่ที่อาจมีเครื่องฟอกอากาศหรือว่าแบบใช้แบบแมสในจุดที่เราแบบ ต้องเปิดเปิดตอนที่เปิดจริงๆเท่านั้นอ่ะเออใช่เพราะฉะนั้นก็ทุกๆอย่างที่มันปิดช่องได้แต่ว่ามันก็ต้องมีแหละที่แบบสัมผัสฝุ่นโดยตรงเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมแบบ clean ตัวเองเคลียร์ตัวเองแล้วก็อยู่ในสถานที่ที่มันแบบอากาศดี
จริงๆตัวเองตัวเจฟเองมีความ sensitive กับมันมากน้อยขนาดไหนหรือว่าตัวเองมีภูมิคุ้มกันมากน้อยขนาดไหน
ไม่ผมผมจะแบบไม่ไม่ถึงกับแบบว่าแบบเละเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือมีคันตา มีตาบวมบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบน้ำมูกจามอะไรเงี้ยมีครับใช่
กินยา
กินยาครับกินยากินยาแก้แพ้ตลอดเลย
แต่เราก็ไม่ได้บ่อยขนาดการกินยาเพราะมันก็มีผลของมันเอง
ใช่ ใช่อย่างอย่างแบบไปถ่ายรายการอย่างเงี้ยเมื่อวานก็มีมีจังหวะที่ต้องกินเหมือนกันใช่
เรื่องนี้คือไม่อยากให้คนไทยชินใช่ไหมคะการที่แบบ
ผมว่าชินไม่ได้อะมันเป็นเรื่องของสุขภาพอะเออแล้วก็ไม่ควรจะปล่อยผ่านมันไปพอพอเหมือนผมรู้สึกว่าพอมันมีกระแสมาช่วงหนึ่งมันก็เหมือนมีการจัดการเรื่องหนึ่งแต่ว่าผมว่าเราต้อง concern มันในทุกๆ moment ดีกว่า
อืม
เออไม่ว่าจะเป็นใครเพราะเพราะว่ามันเป็นโมเลกุลที่เรามองไม่เห็นก็จริงแต่มันฆ่าเราได้
อืม
แล้วมันร้ายแรงด้วย
เออ ร้ายแรงด้วยมันเป็นบ่อกเกิดของหลายๆโรค
อ่ะ
ถ้าปอดไม่ดีมันจะมีอีกหลายโรคเลยที่มันตามมา
อ่าแล้วมีความเห็นกับการรักโลกหรือว่าการแก้ไขปัญหานี้ยังไงบ้าง
ผมว่ามันก็คือเราไป force ใครไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยแต่ในพื้นที่ของเราอะเราช่วยเท่าที่เราช่วยได้ save ตัวเองด้วยแล้วก็ save สิ่งรอบข้างด้วยเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆอะไรเงี้ยถ้าใครที่เป็นคนที่ทำแบบเกี่ยวกับสวนหรืออะไรเงี้ยก็เลิกเรื่องการเผาเรื่องการอะไรอย่างเงี้ยด้วยใช่ก็แคร์เรื่องนี้ให้ให้มากขึ้นเพราะว่ามันมีคนได้รับผลกระทบตรงเนี้ยมากเหมือนกันอะไรเงี้ยถ้าใครแบบทำเกี่ยวกับการเผาก็ลองดูวิธีที่มันแบบปลอดภัยขึ้นหรืออะไรเงี้ยขึ้นด้วยอืม
อ่ะล่าสุด
ครับ
ไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ต
ครับ
ถึงกีฬามา
ฮะ
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างเจฟสำหรับ
ดีนะครับผมก็แบบแฟนๆคุณมาสอบไปเยอะเหมือนกันแปลกใจมาก
moment นั้น
<laughs> แฝงตัวไปแบบโอ้มาเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยก็แต่ก็เป็นคือเหมือนแบบเราได้ไป support น้องๆที่เราเห็นมาตั้งแต่แบบแรกๆอะไรอย่างเงี้ยเห็นเก่งตั้งแต่แบบเก่งเริ่มแบบเออมาถ่ายด้วยกันแล้วแบบเออแล้วก็เออเห็นน้ำปิงที่แบบเริ่มพัฒนาขึ้นมาอะไรผมรู้สึกว่าเออน้องๆก็เต็มที่เราก็แบบไป support น้องๆอะไรเงี้ยสนุกดีครับ
คือการเชื้อชวนคือตกปากรับคำเลยตั้งแต่ชวน
ใช่น้องเขามาจีบครับน้อง
เอ้ยพี่เก่งเข้ามา
น้อง
เอาวิธีการจีบ
จีบแรงมาก
น้องเขาน้องๆเขามาจีบที่คอนเสิร์ต
จีบยังไง
เพื่อนคนหนึ่งใช่ใช่
จีบเขาจีบยังไงคะ
เขามาจีบยังไงเขามาจีบยังไง
พี่เจฟวันเนี้ยว่างไหมอย่างเงี้ยเออ ไม่ว่าง
แต่เหมือนว่าเราไม่เคยปฏิเสธใครเลยนะ
แล้ว ไม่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 จริงๆอ่ะมันจะมีงานหนึ่งที่ต้องแบบไปกลับแบบอย่างรวดเร็ว ไม่รู้ว่าจะมาทันหรือเปล่าแต่ว่าเราก็ manage ให้มันมามาทันให้ได้ใช่
แต่เขามีความผิดพลาดบนขึ้นบนเวที
เออก็ของผมใช่ไหมใช่ก็คือด้วยด้วยด้วยความที่มันแบบอาจจะมีหลายเวอร์ชันอะไรเงี้ยด้วย backing track อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะ เปิดผิดเวอร์ชันหรืออะไรเงี้ยก็ก็ก็เกิดขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เอ้ยแล้วตอนนี้มันยังไม่มาเราอยู่ตรงไหนของเพลงแล้วเนี่ย คือมันจะมีแบบท่อนลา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 มันมาตั้งแต่แบบช่วง verse เลย ผมก็เลยงงว่าเราอยู่ตรงไหนของเพลงแล้วอะไรเงี้ยก็เลยมีความงงนิดนึงว่า ยังไงดีอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ manage ไปตามนั้น เอาตัวรอดไปตามนั้น
หลายคนชื่นชมความเป็นศิลปินของเราที่ The Show Must Go On อะไรเงี้ย
คือผมเจอบ่อยไงครับ ไม่รู้ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดกับกู <laughs> ใช่ใช่เรื่องนี้เกิดกับผมมากบ่อยมากอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโอเค แต่มันไม่ควรเป็นเรื่องที่ควรจะชินอ่ะ แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นเราก็ต้องรับให้ได้ ใช่ครับ
วิ วินาทีนั้นเราตกใจไหมคะตอนที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เอ่อผมมีตกใจแวบหนึ่งแต่ว่าต้องกลับมาให้เร็ว ใช่ คือมันจะมีท่อนหนึ่งที่ผมแบบร้องเหมือนซ้ำเนื้อเพราะว่าผมคิดผมไม่แน่ใจว่าผมอยู่ pre-hook หรือว่าท่อน verse หรือท่อนอะไรอยู่ ผมก็เลยซ้ำอีกทีนึงว่ามันใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่แล้วมันจะไปยังไงต่ออะไรเงี้ยเออก็เลยแบบ หยุดแป๊บหนึ่งเพื่อรอดูว่าอ๋อโอเค มันอยู่ตรงนี้แล้วอะไรเงี้ยครับ
เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างมาก
ใช่ครับผมใช่
เหมือนพี่เจฟเคยพูดว่า ถ้าสมมติไมค์อยู่ในมือของพี่เจฟสถานการณ์ทุกอย่างก็จะคลี่คลาย
เออยังพอไปได้ไง
เออ
แต่คือยังยังแบบสมมุติว่าเพลงดับเพลงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ยังไปได้ คือไมค์ในมือเราเนี่ยเรายื่นไปให้คนดูร้องได้ด้วย เขาอาจจะจำท่อนได้ดีกว่าเรา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเราเราช่วยช่วยกันได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าคือไมค์ในมือมันเหมือนเป็น power ในมือที่เรารู้สึกว่าเราแบบเฮ้ยเรา take control ได้อะไรเงี้ยเออไม่ว่าสมมติดนตรีดับหรืออะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ใช่เสมอไปนะ มันอาจจะมีบางทีที่มันแบบเกิน beyond เราไปจริงๆอะไรเงี้ยก็ก็ต้องดูไปตามสถานการณ์แหละ
แต่ก็ไม่ได้โทษใครใช่ไหมสถานการณ์นี้ที่เกิดขึ้น
เออ ก็จริงๆมันก็คิดว่าทุกฝ่ายคงทำเต็มที่แล้วแหละ แต่ว่ามันมีเรื่องความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้เสมออะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าก็ก็คงไม่อยากให้เกิดขึ้น ครั้งหน้าคงจะต้องแบบรัดกุมเรื่องเรื่องการส่งแบบ
เรื่องวันประสานงานกับทีม
ไฟล์เอ่อเอ่อเรื่องการทำ เช็ค recheck อะไรอย่างงี้อีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่สาวก็งงว่าเหมือนนี่ไม่ใช่เวอร์ชันที่ผมส่งไปนะครับ <laughs> อะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ มันเกิดขึ้นบนเวทีแล้วผมต้องไปต่ออะไรเงี้ย
กับโมเมนต์เพลงของขวัญปีใหม่
ครับ
กับสากล
ครับ
เขาบอกว่ามันเป็นการพบแฟนเก่ามาเจอกับแฟนใหม่
อ๋อแบบในเรื่องในในใน
อ่า แล้วเออ
ในของแบบภาพของภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่วิมานหนามจริงนะอะไรเงี้ยมาเจอกัน
อ๋อเป็นตัวละครแบบเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าจักรวาลมา collab กัน
อ่า นั่นแหละ
เอ่อก็แล้วแต่คนแล้วแต่คนเออผมมองว่าผมมา support น้องๆเฉยๆใช่
เออได้เห็นกระแสไหม
ก็ก็ดูน่ารักดีครับผมทุกคนก็ดูแบบคอนคอมเมนต์ในเชิงแบบ ไม่ได้ไปเชิงเชิงแบบเฮ้ยทำไมวะอะไรเงี้ยก็ดูแบบเชิงสร้างสรรค์นี่ก็ก็ดูน่ารักดีครับผมว่า
เออ แต่เขาการันตีว่าไม่แย่งไม่คิดจะแย่งใคร
อ๋อผมผมรักที่สุดคือผมรักตัวเองครับ
โอ้ยคนไทยต้องดูแลตัวเองเหรอ
เออคนคนคนที่เขา ถ้าสมมุติว่าเราเจอใครที่เขาเข้ามาครับผมสิ่งที่เราต้องรักตัวเองก่อนที่รักคนอื่นนี่
เออ
ผมพูดไปในอะไรมั่วไปหมดเลยใช่ตอนเนี้ยเพื่อเบ่งเบียนออกจากตรงนี้ใช่
กับการที่เขาจิ้นกันแบบนี้รู้สึกไงบ้างคะที่แบบว่าพีจีน่ารักน่ารัก
เออผมว่าอะไรก็ได้ที่มันไม่อยู่ในเอ่ออยู่ในขอบเขตที่ความน่ารักอะผมโอเคหมดผมอย่างที่เคยบอกคือหน้าที่จิ้นเป็นหน้าที่แฟนคลับเราแค่ทำลำตามหน้าที่ของเราไปใช่ไหมถ้าเขายังอยู่ในพื้นที่ที่น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่า แบบใช้คำพูดไม่ดีหรือว่าแบบด่ากันหรือแบบทำร้ายอะไรเงี้ยก็ก็โอเคน่ารักดีครับผมใช่
ก่อนหน้านี้ที่พูดถึงพี่เก่งว่าอุ๊ยติดตามตั้งแต่เขาแรกๆเป็นนักแสดงตอนนี้เขามาไทยรู้สึกภูมิใจกับพี่เก่งไงบ้าง
ภูมิใจมากเพราะว่าจริงๆน้องตั้งแต่แบบเริ่มเวิร์กเวิร์กช็อปอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าน้องมีของแต่ที่สำคัญที่สุดคือรู้สึกว่าน้องเก่งเป็นคนดีโดยราก เออเออเป็นคนที่แบบ เราคุยแล้วรู้สึกเออน้องคนนี้แบบน่ารักจังเลยไม่มีอัตตาตัวตนแบบมีความแบบ humble เจอที่ทุกครั้งตั้งแต่วันแรกเจอเขาทุกวันนี้เจอเขาก็เขาก็เหมือนเดิมเขาก็น่ารักเหมือนเดิมใช่
แต่เขาก็บอกเราเป็นไอดอลเขาด้วยนะด้านการร้อง
ใช่
เออ
เพลง
โอ้ยเขาเขาร้องดีครับร้องดีใช่แล้วอย่างน้ำปิงเองเราก็เห็นเขาได้ร้องในรายการ
อ่า
เออมาแล้วก็เริ่มตั้งแต่เป็นแบบเอ่อพระเอก เอ็ม วี นนท์เงี้ย
อ่า
ใช่ ตั้งแต่ตอนนั้นอะไรเงี้ยก็โอ้น้องเขาก็เติบโตในสายของเขามาจนแบบมาบรรจบกันจนได้ในวันหนึ่งอะไรเงี้ยก็ก็เก่งครับอืม
แต่ก็จะมีงานข้างหน้าแบบจะคู่กันมันจะมีโอกาสได้เห็นไหมไม่
คือผมไม่จริงๆไม่ได้ปิดกั้นอะไรก็ก็ถ้าสมมติมีเอาที่อะไรที่เราได้ได้ร่วมกันก็ก็ยินดี
อย่างงานเพลงอะไรอย่างเงี้ย
งานเพลงผมยังทำของตัวเองไม่ทันเลยครับผมตอนนี้ <laughs> อยากจะบอกให้
ของเราจะอีกเมื่อไหร่อ่ะ
ปีปีนี้ปีนี้จะมีกี่ซิงเกิลหลังจากซิงเกิล
ตอนนี้
จริง
ปีใหม่ไปแล้ว
ก็ตอนนี้ก็แต่งๆไว้แต่ว่าก็เดี๋ยวรอรอดูว่ายังไงเพราะว่าจริงๆช่วงต้นปีห้าเดือนแรกหกเดือนแรกนี่เป็นอะไรที่แบบตารางแน่นมากแล้วก็มันมีถ่ายหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นต้อง manage ทั้งเรื่องร่างกายเรื่องเรื่องทำเพลงเรื่อง part งานแสดงเรื่อง part รายการอะไรอย่างงี้ด้วยใช่
ที่ที่ที่ตั้งใจไว้ปีนี้เราจะได้ฟังเพลงเจฟกี่ซิงเกิล
คิดไม่ออกเลยฮะอ่า
เออวาเลนไทน์ต้องมาสักเพลงแล้วนะเจฟ
วันนี้ต้องมีเพลงรักปะ
เออใช่นั่นเราต้องมาสักเพลงแล้ววาเลนไทน์อ่ะ
ตายแล้วตายแล้วอ่าลองดูลองดูก็คิดว่าอย่างน้อยก็ยังต่ำๆก็ต้องมีสี่ไหม
อ่าใช่
เออสี่ห้าอะไรเงี้ย
ไตรมาสละหนึ่งเพลง
เออก็อยากทำบั้มด้วยอะไรแต่ว่าอยากจะแบบใช้เวลาแป๊บนึงเพราะเพิ่งปล่อย อี พี มา
เราไปในเทศกาลไหนบ้างคะวาเลนไทน์สงกรานต์ลอยกระทงเอาคิดมาก
ใช่ กระทงอ่า
โอ้ยสงกรานต์นี่ต้องเป็นยังไงต้องแบบโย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 
หลายๆคนอยากเห็นนะ
ยังไม่เคยเห็นเลยนะ
เออใช่
แนวใหม่ๆ
ยังไม่เห็น
เออ
หรือต้องลองตาม
จะมีไหม
เอออาจจะอาจจะมีก็ได้นะสงกรานต์เจฟ ซาเตอร์ต้องแบบชื่อเพลงอะไรเดียว
เออ
ของขวัญวันสงกรานต์
เออ
ลา
แต่แล้วพี่พี่แจ๊คต้องพูดว่ามามามา
มา เออ
อะไรอ่ะ
ดีเจไง มา
เออดีเจเจฟ ซาเตอร์นะครับผมมามามา
ประมาณนั้นแหละ
ผมนี่เป็นคนที่ให้พี่ให้ทำอะไรผมก็ทำนะแบบเออ
อยากขออัปเดตอ่าโปรเจกต์
เจ็ด Running Man หน่อย
อืม Running Man
Running Man ไปถึงไหนแล้วยังไงเจฟ
อ่า โอ้โหถ่ายทุก อี พี คือแบบสุดทุก อี พี เราถ่ายกันแบบสนุกมากนะครับเป็นเป็นเป็น อี พี ที่สนุกมากในหลายๆทุกๆ อี พี ที่ถ่ายมาแล้วก็คือเกมก็ เหมือนที่เราเคยดูเลยอ่ะเออแบบแบบทุ่ม production อะไรทุกบางทีกล้องแบบเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยก็คิดว่าสนุกแน่นอนกับสิ่งที่เกิดที่ทุกคนจะได้ดูครับ
ทุลักทุเลยังไงบ้าง
เจอ มันจะต้องเตรียมตัวเออใช่นั่นแหละความความที่แบบ
อะไรที่ไม่เคยเห็นน่ะก็คือได้เห็นแน่นอน
เออ
สภาพที่แย่ที่สุดของทุกคน
เออ
ในสภาพที่แบบเปียก อะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยก็ได้เห็นแน่นอน
เราต้อง save ตัวเองยังไงเจฟเพราะเรามีงานเยอะที่ต้องทำไงมันจะต้องดูแลตัวเอง
ต้อง save ตัวเองด้วยใช่ก็ต้องแบบว่ามีสติตลอดเวลาว่า เฮ้ยเดี๋ยวมีงานอื่นนะเว้ยอะไรเงี้ยก็ก็ต้องแบบคุมสติตัวเองด้วยในการเล่นเกมต่างๆอะไรเงี้ยแต่เขา save เราด้วยแหละเขาก็ save เราไปบ้าง อะไรครับ
ตัวตึงในรายการ
เออตัวตึงสุดในเดี๋ยวนี้
บอกไม่ได้บอก spoil อ่ะ
เออ
เออแต่ก็มีแหละคนที่ทุกคนทุกคนรู้สึกว่าเออแบบเฮ้ยไม่อยาก spoil อ่ะเอาข้ามคำถามนี้เลย <laughs> โอเคครับ
แล้วจะได้ดูจะได้ดูเร็วๆนี้ใช่ไหมเจฟ
เออผมว่าได้ได้ดูเร็วนี้แน่นอนครับผมใช่เพราะว่าถ่ายไปหลาย อี พี แล้วครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ